ยังมีธุรกิจน่าสนใจอีกมากมาย มีผู้คนมากมายไม่รู้ว่าควรจะเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรดี ในขณะที่ตัวผมกลับต้องจดบันทึกธุรกิจที่อยากทำใส่สมุดโน้ตไว้เป็นสิบๆรายการ ธุรกิจพวกนี้ส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้เงินทุนมากนัก โดยเลือกมาจากสิ่งที่ผมรู้สึกว่ายุ่งยากต่อชีวิต และควรปรับปรุงให้ดีขึ้น จึงเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่มีธุรกิจให้ทำแล้ว คุณอาจคิดว่ามีธุรกิจที่จำเป็นต่อโลกนี้ครบแล้ว แต่ผมไม่คิดแบบนั้น เพราะโลกใบนี้ยังขาดแคลนสิ่งที่จำเป็นอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อนเลย สิ่งที่คนอื่นทำขึ้นมาแล้วยังไม่ดีพอ หรือสิ่งที่คนอื่นทำแต่ล้มเหลว สามารถกลายมาเป็นธุรกิจได้ทั้งนั้น ธุรกิจซึ่งถูกจดอยู่ในสมุดโน้ตของผม ล้วนมาจากไอเดียเหล่านี้ มาดูตัวอย่างการมองหาสินค้าทางธุรกิจแปลกใหม่ในแบบฉบับของผมกันดีกว่าครับ ผมเคยไปเมืองโซชิที่ประเทศญี่ปุ่นกับรุ่นน้อง ซึ่งเป็นเมืองที่มองเห็นมหาสมุทรแปซิฟิกได้ ผมออกไปเดินเล่นที่ชายหาดทุกเช้า เห็นต้นไม้ลอยอยู่เกลื่อนกลางทะเล ปกติผมมีงานอดิเรกคือการทำโต๊ะจากไม้อยู่แล้ว พอได้เห็นต้นไม้ลอยอยู่กลางทะเลแบบนี้ก็รู้สึกโลภขึ้นมา ต้นไม้เหล่านี้ถูกลมพายุพัดโค่นมาจากที่ไหนสักแห่ง ลอยละล่องอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิก ก่อนจะไหลมารวมกันที่ริมทะเล ณ เมืองแห่งนี้ ผมเชื่อว่าหากเป็นช่างไม้ฝีมือเยี่ยม จะต้องสร้างเฟอร์นิเจอร์สวยงามจากไม้พวกนี้ได้แน่นอน ผมจะตั้งชื่อแบรนด์ของเฟอร์นิเจอร์นี้ว่า เธอมาจากไหน ค้นหาเรื่องราวของต้นไม้ซึ่งเติบโตขึ้นจากริมทะเลของประเทศใดสักแห่ง จนกลายมาเป็นเฟอร์นิเจอร์เพียงชิ้นเดียวในโลก ชุบชีวิตซากไม้ที่กระจายอยู่ตามชายหาด ทำความสะอาด ขีดเขียนเรื่องราวขึ้นมา สร้างบริษัทผลิตเฟอร์นิเจอร์ที่เน้นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเป็นพิเศษ ปัจจุบันผู้ชายนิยมแต่งหน้าเพิ่มขึ้น ผมมองเห็นลู่ทางทำร้านเครื่องสำอางสำหรับเพศชายโดยตรง เนื่องจากมีผู้ชายจำนวนมากไม่สะดวกใจที่จะเข้าไปเลือกซื้อสิ่งของในร้านที่มีแต่ผู้หญิง ผมจะเน้นลายผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ชายให้มากขึ้น พอคิดไอเดียหนึ่งได้ก็มีไอเดียอื่นๆผุดตามมา ผมมักจดทุกสิ่งที่ยังพอมีช่องทางในอุตสาหกรรม หรือสิ่งที่ทำให้ผู้บริโภครู้สึกลำบากใจเอาไว้ ก่อนจะลงมือทำให้เป็นรูปเป็นร่างขึ้น ธุรกิจหนึ่งที่ผมใช้วิธีนี้คิดขึ้นมาคือร้านดอกไม้ ผู้คนที่สหรัฐอเมริกานิยมซื้อดอกไม้ แม้จะไม่ใช่วันสำคัญ ด้านหน้าซูเปอร์มาร์เก็ตมักมีดอกไม้หลากหลายชนิดให้ลูกค้าได้เลือกซื้อ เป็นช่อดอกไม้ธรรมดาที่ไม่ใช่ของขวัญพิเศษ ไม่ได้ห่อสวยงาม ทว่าพอผมกลับมาที่ประเทศเกาหลี แทบไม่เห็นร้านดอกไม้แบบนั้นเลย ในตัวเมืองตามสะพานใต้ดินอาจมีนามบัตรส่งดอกไม้ทั่วประเทศติดไว้ หรือไม่ก็เป็นร้านดอกไม้ที่มีเจ้าของนั่งเฝ้าอยู่ หน้าตู้แช่คอยหยิบดอกไม้ออกมาจัดให้ตามที่สั่ง ต้นไม้ในกระถางหน้าร้านที่ยังขายไม่ออกดูเหี่ยวเฉาใกล้ตาย เวลาตั้งใจจะไปซื้อดอกไม้สักดอก สองดอกก็มักถูกแม่ค้าถามว่าจะให้จัดช่อราคาเท่าไหร่ดีคะ บางครั้งตอนไปพักที่โรงแรมจะซื้อดอกไม้ติดมือกลับมาด้วย ทว่าพอกลับมาที่ประเทศเกาหลี การซื้อดอกไม้สักดอกกลายเป็นเรื่องยุ่งยากใจมาก จากผลสำรวจตลาดดอกไม้ในประเทศเกาหลี พบว่าธุรกิจของดอกไม้ขึ้นอยู่กับงานมงคลกับงานอวมงคลสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ การซื้อส่วนตัวมีเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนคนที่ซื้อดอกไม้อย่างไร้เหตุผลแบบผมมีไม่ถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แตกต่างจากประเทศสหรัฐอเมริกาโดยสิ้นเชิง ที่นั่น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นตลาดบริโภคส่วนบุคคล แต่สุดท้ายแล้วผมก็ตัดสินใจลองเปิดร้านดอกไม้ เพียงเพราะสงสัยว่าคนเกาหลีไม่ซื้อดอกไม้ให้ตัวเองจริงๆ หรือว่าไม่มีแหล่งให้ซื้อ ตอนออกแบบร้านผมนึกถึงความรู้สึกของลูกค้ามากที่สุด หากลูกค้าต้องการเลือกดูดอกไม้ด้วยตัวเอง พวกเขาจะต้องหยิบมาดูได้ ผมสร้างตู้เย็นแบบเปิด พร้อมกับมีป้ายราคาดอกไม้ติดไว้ สาขาแรกเปิดตัวขึ้นที่ เอ ที Center มีการมอบคูปองและตั้งราคาขายที่เอื้อมถึง เรานำเข้าดอกไม้มาขายโดยตรง ลูกค้าจะซื้อแค่ดอกเดียวก็ได้ จากวันนั้นจนถึงตอนนี้นับเป็นเวลา สอง ปีแล้ว ปัจจุบันผมมีร้านดอกไม้ทั่วกรุงโซล สิบสอง แห่ง ลูกค้าของผมเป็นคนทุกเพศและทุกวัย ยกเว้นเด็กเล็ก พวกเขามาที่นี่เพื่อซื้อดอกไม้ด้วยตัวเอง เหมือนแวะเข้าร้านมินิมาร์ท สรุปแล้วไม่ใช่ว่าคนเกาหลีไม่ชอบดอกไม้หรอกครับ เพียงแต่ไม่มีแหล่งให้ซื้อ เนื่องจากดำเนินธุรกิจดอกไม้เหมือนร้านของขวัญ คนที่อยากซื้อดอกไม้แบบผมเลยไม่มีที่ให้ซื้อ ปัจจุบันยอดขายทั้งหมดของร้านดอกไม้ Snow Phlox Flower ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ ผมคาดว่าในกรุงโซลจะเปิดเพิ่มได้ถึง สามร้อย แห่ง ธุรกิจนี้เริ่มต้นขึ้นจากความสงสัยเล็กน้อยก่อนจะนำมาต่อยอดจนสำเร็จ คนที่พูดว่าไม่เห็นมีธุรกิจที่น่าทำเลย เพราะพวกเขาขาดดวงตาในการมองเห็นไอเดียต่างๆ ธุรกิจไม่มีวันจบสิ้นลงง่ายๆ ทว่าหากคุณยังไม่มีไอเดียดีๆ ลองไปงานแสดงสินค้าดูสิครับ เดินดูบูธที่ชาวต่างชาติผู้เป็นเจ้าของมาเปิดคนเดียว ส่วนใหญ่จะหลบอยู่ตามมุมเพราะค่าที่ถูกกว่า ลองดูซิว่าผลิตภัณฑ์เหล่านั้นถูกจดลิขสิทธิ์ในประเทศเกาหลีแล้วหรือยัง ถ้านำมาปรับปรุงไอเดียให้ดีขึ้นก็อาจกลายเป็นธุรกิจใหม่ได้ โลกใบนี้มีธุรกิจให้ทำมากมาย หวังว่าคุณจะเป็นนักธุรกิจผู้มุ่งมั่น พร้อมจะเปิดตาเปิดใจให้กว้างนะครับ